รอบหนึ่งก็
สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ขิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนนาดี งวดวันที่สามสิบ ธันวาสองห้าหกหกเนาะพี่น้อง เลขของเซียนนาดีก็เขาเจ็ดห้า เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็หมานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อเนี่ย มาสู่ทีมงานรวยหลายกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เตรียมของเตรียมเคียงไว้แล้วพี่น้อง เตรียมของไว้แล้ว เพิ่นโชคเพิ่นหมานได้หลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นโชคเพิ่นหมานเตรียมไว้แล้วนี่ล่อหนึ่งเขาอยู่พี่น้องนี่หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เนี่ย เตรียมของไว้แล้วพี่น้องนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาลอยเลียดมากินน้ำกัน ทั้ง ทั้งก้อยทั้งจุ
ซื้อสมุดเป็นเล่ม
เพิ่นได้โชคได้ลาภเลขเพิ่นเขาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าผมสิไป ก๊อปปี้ไว้นะเคลือบไว้เล่นนะ
เบิ่งได้ตลอดชาติดิ
นั่นล่ะ
ตลอดชีพเลย
สิติดไว้ข้างเรือนเอานะยาม ได้แนวทางมา ซื้อตัวใดเราก็จั่งค่อยไปเทียบเบิ่งเอา
เพราะถ้าได้รับสิบเก่งๆว่า
อ่ะ พี่น้องรอก่อนได้อพี่น้องสองเสี้ยน
แต่ว่าคันได้ชุดยี่สิบห้าคู่ของผมมาประกบ บัดนี้เรามามาเบิ่งเทียบใส่ของพ่อแต้มบ่ เราสิ มันสิมีโอกาสหลาย
เอาเงินน่ะ
ฮะ
มันให้ยืมเงินอยู่หั่น
โอ้ย
มันมาจกเงินน่ะบ่เอาเขาบ่
เอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมาแจกบ่ อันมุ่งอันมุ่งอันนอนได้จะคนมุ่งมุ่งอ่ะน่ะ นอนสี่คนได้อยู่บ่ มุ่งไหม พ่อค้า
ไล่ไล่สิว่า
พ่อค้า มุ่งมุ่งแม่นอนได้จะคน
ว่าสี่คนว่าสี่คนว่า
ฮะ มุ่งแม่นอนได้จะคน มุ่งพ่อค้าน่ะ
ศูนย์ สามสอง
อ่า ถ้านอนสี่คนบ่ได้นี่ บ่ซื้อเด้ อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง
สามเจ็ด
กำลังคำนวณกำลังเฮ็ดกำลังคิด
สามแปด สามเก้า สามสี่
จังเลยเอา เอาเส้นนาดีหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไง
เฮ้ยมันหยังก็สิมาเอาแนวทางรัฐบาลไทยนั่นแหล้ว อันนี้ก็สิรอดรอดได้อยู่ถ่าได้อยู่
ครับรอดรอดจังหน่อย
เออ รอจักหน่อยรอถ่าได้อยู่ให้เพิ่นกำลังคิดกำลังอ่านอยู่
รอดจังหน่อย เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
ครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเซียนนาดี
เอาหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับ
ครับ
หวัดดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับหวัด
ครับ
ครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่ะ
มาตามตัวเลขแนวทางเซียนนาดีนะครับเนาะ
ครับ
แต่งวดในเรียกในตารางเงินงวดก่อน
เลขอยู่ในตารางอยู่ในรถ
บอก
ปิดหยุดกล่องไว้จะเข้าก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาไม้เบิ่ง เนาะ
งวดไหมโอ้
ครับนี่ผลงานเก่าครับ
ผลงานเก่า
อืมผลงานเก่า
ผลงานเก่า รอบที่ เอาลงในกลุ่มก็ สูตรนี้แหละครับเอาลงในกลุ่ม
ครับ
น้อง เอฟ ซี ในกลุ่มก็
อ้อเกือบแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะแปดสี่เนาะ
ครับ
แปดสี่ไหมโอ้ย
สูตรบนมันมามันมาเจ็ด วิ่งเจ็ดแต่ว่าอันวิ่งอยู่สมมติอยู่คุณ
อืม
อันนี้วิ่งวิ่งแปดกับหนึ่งอันนี้วิ่งเจ็ดกับหนึ่งนะครับบน
ล่างมัน อืมเลขวิ่ง
เอาเลขวิ่งเขาทั้งหมดทั้งรางตัวนี้มาทั้งหมดทั้งราง
แม่นแม่นครับเขาเลขวิ่ง
อืม
อ๋อ เอามาเบิ่งเลขวิ่งน้ำนี่เนาะ
บ่แม่นเลขบ่แม่นเลขออกแล้วมาเขียนเอาแม่นบ่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้แม่นบ่ของเซียนนาดีเนาะ
บ่ ครับเขาไปเบิ่งเลยคลิปย้อนหลังครับ
บ่เออบอกบอกพี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้
ครับงวดนี้ประจำวันที่ สามสิบเนาะ
สามสิบ
สามสิบ
ธันวาคม
รัฐบาลไทยดิ ใช่ละวันนี้สูตรครับ
อืม อย่ามาเอาของเก่านี่
ครับเลขสูตรในตารางนะครับเดี๋ยวสิขยายให้ไม่ ในบรรทัดอยู่เสให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใหญ่ๆไปนำกันครับ
เอาเลขวิ่งนั่นเลยเด้อเลขวิ่งเลข ตัวนี้ก็สัตว์ดีเดียว ตัวนี้ซ้ำกันกับตัวนี้เนาะ อืม
กับบ้านคักเดี๋ยวบอกมีหนังเนาะมาคือบอกมีไฟปานใดเด้
แม่นอยู่
ห่วยห่วย
แต่ว่ากระตามกินได้อยู่ละ
เบา
ขอควายบ่เป็นนี่
ก็ควายว่าเป็นนี่
ผมว่าคือพอแล้วเรียนไง
มีสี่มีห้ามีเจ็ด
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เอาเลขในตาราง
แม่ถามของแม่คันเฮ็ดคลิปเปิดเองมาก
มีมีหก
ผมว่าคือพอได้แม่นอน
มีเก้า
เราก็
เก้า
มีเจ็ดมีสอง มีแปด
เอาบ่แม่นเลขในตารางจับคู่เลยเล่นบ่นี่
มีห้า วิ่นกันครับ
โอ้
แต่ว่างวดที่แล้วมันมาออกจังซี่เห็นบ่
อืม
ครับมันออกตัวนี้มันออกตัวจับคู่
เออ
บ่แม่นจับคู่พอเขียนเรียงกันไว้จังซี่ซื่อ
อืม
ครับสามารถจับคู่กันได้ในนี้
โอ้เป็นเอาวิ่นกันแน่นเลยเห็นบ่
ครับเพราะว่าคันตามที่จริงแล้วมันนี่เข้าเบิดทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แต่ว่ามันมันมาเข้าสูตรล่าง
อืม
สูตรบนเข้าแต่เลขวิ่ง
อืม
เพราะว่าผมก็จับให้พี่น้อง เอฟ ซี เจ็ สี่
อืม
มันก็บ่เข้าเข้าแต่ชุดนี้ครับ
ที่จริงมันเขาได้บนดังๆนี่เรียงในหันเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้สมมติว่าเขาจีจับวิ่นกันจังไดนี่
จับเวียนสูตรบนนะครับอันนี้เขียนสูตรบนไว้ก่อน
บน เอาได้วิ่งกันเนาะ
ครับ สูตรบน โอ้ยบนเขียนยังไงล่ะ
บอนอบน
บนบนติระวันบเราบน
อืม
<laughs> สูตรล่างอันนี้ ตามสูตรนะครับของเซียนนาดีเพราะว่าเฮ็ดลงมาแล้วอันนี้มันเป็นสูตร เฮ็ดลงมาแล้วมันสิมามันมันสิเป็นผลหวยออกของของงวดที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือห้าเจ็ด
อืม
ครับ
อืม
งวด ผ่านมาเลขล่างก็คือแปดห้ามันสิมาลงตัวอยู่จั่งซี้ตลอด
โอ้
หลังจากเราเฮ็ดแล้ว
ครับ
เออ
ครับมาที่นี่เราก็คือ ตามหลักแล้วเซียนนาดีก็สิตัดคู่นี้ออกคู่ห้าเจ็ด กับแปดห้าออกสิบ่เอามาจับคู่ใส่กัน
ครับผม
อืม
แต่ว่าตัวอื่นสามารถเวียนได้
ครับ
อืม
ครับเวียนได้ ครับบนวิ่งก้อนเนาะเอาเด็กวิ่งก้อนเนาะ
ครับ
ครับเรียกวิ่ง
ครับบนวิ่งสี่ครับตัวเดียว เอาล่าง ล่างรอบนี้บ่มีตัวส้น แต่ว่า มันมีสูตร <coughs> นี่ครับที่เซียนอดีเบิ่งสูตรล่าง มันสิเฮาสิไล่เบิ่งหาเลขวิ่งจั่งใด เฮาหาตัว อันนี้นับนับตามสูตรของมันลงมาอันบ่
เออ
ถ้ามีหกอยู่นี่ครับหกอยู่นี่ก็แสดงว่าหกมันมานะ ก็เลยเอาเป็นวิ่งหกครับล่าง
วางวิ่งหก
ครับ ครับจับคู่ อันนี้คือชุด ชุดจับคู่เต็มนะครับเด้อนี่พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
ครับชุดจับคู่เต็มสูตรบนสูตรล่าง แต่ว่าที่เฮ็ดให้กระชับก็เก่า
เอาหน่อยหางลง
ครับให้หน่อยหางลง
อืม
ก็สิจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับก็มี หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ครับ
สองหาง
ครับเอาสองหางพอเพราะว่า
ครับ
อันนี้พี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งไว้คือกันตัวมันมีสามสี่ สามหนึ่งสี่สี่ ห้าสี่
อืม
อันนั้นสุดเต็มแม่นบ่
ครับสุดเต็มหกอย่างละหกคู่
อ๋อ
อืม
ล่างบัดนี้
ชุดเต็มก็เห็นน้ำกันแล้วเนาะที่เนาะ
ครับล่าง ผมก็วงกลมไว้แล้วนะครับนี่ ก็มี มีหกเนาะแต่ว่าตัวนี้ช่องเก้าแปดพารวยเพิ่นนำติดตามอยู่
อืม
แต่คลิปแรกแล้วนะครับต่องวด ล่างมาหกกับมันมันก็คือเจ็ดหกหันแล้วตัวตรงมันนี่
เจ็ดหกกับหกเก้า
เจ็ดหก เจ็ดหก สองเจ็ดมักเป็นการส่วนตัวคักอยู่ดิมันส้นไหม
อืม
เอาตัวนี้ล่ะเอาเจ็ดสองนี่ล่ะ
ครับ
ครับตามที่จริงแล้วก็วิ่งหกกับเจ็ดล่างแต่ว่าบ่อยากให้เป็นหลายตัว
ครับ
ก็เลยเอาตัดเอาแต่หก
อืม
ว่าหกมีโอกาส ตามสูตรมีโอกาสมากคือกันครับ ครับก็มีอย่างละแค่นี้ครับ สูตรเต็มก็ยังให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไปเบิ่งก็ได้
อืมเดี๋ยวให้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อชุดเต็ม
เดี๋ยวเอฟ ซี แคปหน้าจอเอา
ครับ เอามาขีดเส้นใต้ไว้ก่อน ยังไฟบ่
เจ็ดสี่กับหนึ่งสี่ตัวเน้นเนาะครับนอกบน ล่างกับหกเจ็ดหกกับเจ็ดสองนะครับ ใช้โลโก้เนี่ยข้างใต้
เอาบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
เอา เอาขอขอบคุณอะไรครับเช่นกันดีครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ผมครับผมครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เอาพี่น้องแคปหน้าจอชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ คือชุดเต็มบนนี่ที่มี เจ็ดสี่สี่สามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่ห้าสี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือชุดเต็มบน ส่วนล่างก็มีหกเอ้ยมีเจ็ดหก หกเก้าเจ็ดสอง
สองเก้า
สองเก้าสองแปดห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็มพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อบานี้ชุดคัดเด้อพี่น้องคัดออกมาคักแล้วสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไปหาจับจองลอตเตอรี่ อันนี้คือโอ้ล่นหน้าจอ เอาเอา บัดที่นี่คือชุดคัดเด้อพี่น้องเด้อ ชุดคัดสำหรับผู้ทุนหน่อยไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ บนวิ่งซี จับออกมายกออกมาก็คือเหรียญหนึ่งซีกับเจ็ดซีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บน ส่วนล่างวิ่งหก แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดสอง ส่วนตัวเน้นเนี่ยก็คือ เจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อ ฝ้าวหาเด้อลอตเตอรี่พี่น้องเขาไว้เลขพ่อสอ มันสิหมดนี่จากเด้ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดคัดกระพานเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอให้มันมันแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระด้วยสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับผม